เป็นเราได้เนี่ยรู้ไหมชนะสเปิร์มมากี่ตัวแล้วรู้ไหม รู้ใช่ไหมครับ เราแข่งขันนะกว่าจะมาเป็นเราได้แข่งขันชนะมารู้ไหมกี่ตัว รู้ไหมเราต้องแข่งขันกับสเปิร์มกี่ตัวถึงมาเป็นเรา
น่าจะเยอะอยู่นะคะ
น่าจะเยอะอยู่ <laughs> ใช่ได้ใช่ได้คำตอบถูกเป๊ะเลย เถียงไม่ได้เลย มากกว่ายี่สิบมากกว่ายี่สิบล้านตัว เราไม่ธรรมดามันชนะมาต้องยี่สิบล้านตัวแล้ว ธรรมดาไหม ไม่ธรรมดาหรอกจริงไหมกว่าจะมาเป็นเราได้ไม่ธรรมดานะครับนะมันสุดยอดไหม สุดยอดนะครับสุดยอดนะครับเราไม่ธรรมดาเราเก่งขนาดนี้นะครับเพราะฉะนั้นเรา เอาจริงๆครับ เราเก่งมากๆนะ อาจารย์ก็ไม่รู้จะจะถามหนักไปหรือเปล่านะแต่ก็น่าถามนะถามจริงๆเถอะถ้ามีคนมาขอซื้อแขนเราข้างหนึ่งจะขายไหม ไม่ขายถ้าถ้าให้ไม่มากขอ <laughs> ล้านนึงขายไหม <laughs> สองข้างให้สามล้านขายไหม เอาเอาขอหัวใจสักซีกหนึ่ง หัวใจมีสี่ห้องขอสักห้องหนึ่งขายไหม ให้เยอะนะสิบล้าน ไม่ใช่ห้องชุดนั่นแหละครับอาจารย์ถามเพราะอะไรเรามีคุณค่าขนาดนั้นนะ จริงไหมสิบล้านเรายังไม่ขายเลยอะ เราตีค่าเราขนาดนั้นนะ จริงไหม แล้วทุกๆวันนี้เราให้มูลค่าเราเท่ากับถ้าเราตีค่าตัวเราเองหรือเปล่าครับ จริงไหม จริงไหม เราตีมูลค่าตัวเองสูงขนาดนั้นน่ะจริงไหมเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างความสำเร็จให้ตัวเราเองสร้างความสุขให้ตัวเองสร้างความสุขให้คนรอบข้างมันสำเร็จได้เยอะๆนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับทุกคนชนะได้ไม่ต้องไปชนะชาวบ้านหรอกชนะตัวเองให้ได้ในแต่ละวัน นะครับความสำเร็จก็มามากมายนะครับชนะวิธีคิดกับจากการกับวิธีคิดตัวเองก่อนนะครับนะ วิธีคิดบวกก็อาจจะคิดยากนะครับ แต่หาสะพานเชื่อมก่อนอาจารย์ให้สะพานเชื่อมต่อยอดก่อนถ้าอยู่ๆเจอเหตุการณ์เจอปัญหาอุปสรรคเออดีมันอาจจะคิดไม่ออกจริงไหมครับยกเว้นนะเจอแฟนทิ้งคิดออกเลยใช่ไหม นะโอเคครับ อาจารย์ให้ สะพานเชื่อมง่ายๆเป็น guideline ให้ก่อนนะครับเป็นเป็นแนวทางให้ก่อนเช่น ฉันไม่มีเวลาหรอก เป็นอะไรดีครับ ถ้าไม่มีเวลาหรอกเป็นไงเราจะอยากทำอะไรอย่างอื่นเพิ่มไหม ไม่อยากแล้วเนาะหาสะพานเชื่อมคำคำพูดหน่อยสินะเช่นจะจัดเวลายังไงได้บ้างเป็นไงครับมันจะเริ่มมีไหมเริ่มหาช่องไหมเขาเรียกว่าเป็นสะพานเชื่อมคำพูดครับเราเปลี่ยนคำพูดชีวิตเปลี่ยนนะ ดีไหม เปลี่ยนคำพูดชีวิตเปลี่ยนนะครับนะ ทำทำไมน่าเบื่ออย่างนี้เป็นอะไรดีครับ มองแต่เรื่องน่าเบื่อไปไงครับมันก็จะเจอแต่เรื่องน่าเบื่อใช่ไหมถ้าเราเปลี่ยนมุมมองใหม่เป็นเอ๊ะทำยังไงจะน่าสนใจบ้าง เราจะเริ่มหาสิ่งที่น่าสนใจมองหาสิ่งที่น่าสนใจใช่ไหม นะเห็นไหมครับมันก็จะเรื่องน่าสนใจเรื่องสนุกสนานเกิดขึ้นใช่ไหมครับพอมันเรื่องสนุกสนานเราก็เริ่มอยากมาเร็วๆใช่ไหมอยากมาทำงานอยากตื่นเต้นอยากกระตือรือร้นใช่ไหม ไม่รู้หรอกอาจจะเป็นเป็นเออฉันรู้จักคนที่รู้เรื่องนี้นะเห็นไหมครับแม้ลูกค้าถามไม่ไม่ไม่รู้ไม่รู้อะไรลูกค้าก็ไม่สนุกใช่ไหมครับนะเราก็อาจจะกระตือรือร้นไปพาไปหาคนนู้นคนนี้ได้นะครับ เมื่อวานที่อาจารย์ไป banking ดีมากเลยนะจากเราให้ฟังไปแบงก์กรุงเทพนะเรื่องดีๆเอ่ยชื่อได้นะ แล้วก็มีอยู่คนเดียวที่นั่งอยู่เป็นช่วงเที่ยงพอดี นะแล้วคนนี้เป็นผู้จัดการแบงก์ <laughs> นะอยู่ในอยู่แบงก์แบงก์เป็นแบงก์ไม่ใหญ่อยู่ในบิ๊กซีนะครับอยู่คนเดียวอาจารย์ก็ไปเปิดบัญชีเป็นอาจารย์เปิดบริษัทใหม่บริษัทนะครับก็ไปเปิดเป็นเป็นนิติบุคคล เป็นบัญชีนิติบุคคลใช่ไหมครับต้องผู้จัดการแบงก์ทำให้ได้คนเดียวเท่านั้น นะครับก็มีลูกค้ามาหนึ่งคนนะครับมาทำเรื่องเกี่ยวกับบัญชีเรื่องเกี่ยวกับดอกฝากประจำนะเราเราดอกเบี้ยมันจะเยอะใช่ไหมครับอาจารย์นั่งรอนะเชื่อไหมผู้จัดการแบงก์คนนี้ลุกขึ้นมานะครับระหว่างที่รอทำงานเนี่ยรอรอลูกค้าคนนี้ลุกขึ้นมาหาอาจารย์ แล้วบอกว่าขอโทษด้วยนะครับที่ต้องให้นั่งรอตอนนี้มีอยู่แค่คนเดียวเพราะน้องๆไปทานข้าว นึกออกใช่ไหมไม่ต้องลุกมาก็ได้แต่มาบอกว่าอาจจะต้องรอนานนิดนึงเพราะว่าตอนนี้อยู่แค่คนเดียวเขาเป็นผู้จัดการแบงค์ เป็นไงครับรู้สึกดีไหม ผู้จัดการแบงค์นะ เดินมาหามาคุยด้วยอ่ะ เรามีความรู้สึกดีไหมโอ้โหรอนานเท่าไหร่ก็อยากรอนึกออกใช่ไหมครับ